สนับสนุนโดยแปรงสีฟันวิกตอรี่ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง
การจราจรครับอย่างมากเลยกรุงเทพมหานครครับผมเป็นถนนที่รถติดอย่างมากแล้วก็ปัญหาคือหน้าฝนก็คือน้ำท่วม
ขยะรีไซเคิลไม่มีถังขยะแบบแยกขยะค่ะ
เที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับตามหัวข้อเลยครับกรุงเทพมหานครในฝันกับผู้ว่าอัศวินวันนี้ร่วมกับเราในรายการนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับท่านผู้ว่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเอาให้ชัดกันในทุกเรื่องนะครับต้องย้อนไปตั้งแต่สิบแปดตุลาคม เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวละหนึ่งสองนะฮะมาจากการแต่งตั้งไม่ใช่การเลือกตั้งสามเป็นทีมเดิมอีกเป็นรองผู้ว่ามาอีกนะฮะจนถึงวันนี้ผ่านไปเดือนเศษๆแล้วการทำงานยากไหมครับกดดันและหนักใจอะไรไหมฮะผู้ว่า
พอได้รับการแต่งตั้งแล้วก็คิดว่ามันคง มีแต่คิด คิดไปบ้างว่าเอ๊ะมันจะ มันจะเป็นแค่ไหนเพียงใดแต่พอได้เริ่มมาจับงานคือผมมีประสบการณ์ตอนเป็นรองผู้ว่าอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
สามปี
ค่ะ อืม
วันวันที่สิบแปด ตุลาเนี่ยนะครับประมาณสักเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงเนี่ยก็มี เสของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็โทรมาบอกว่า
ครับ
ท่านนายก ท่านนายกรัฐมนตรีเรียกพบ
อืม
ที่ทำเนียบ
ค่ะ
อ่ะ
หน้าห้องประชุมครม.ผมก็ไปรอตั้งแต่สิบโมง
ไม่รู้เลยว่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องอะไร
ก็ ตอนนั้นมีงานพระบรมศพก็นึกว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะสั่งการเกี่ยวกับเรื่องปรับปรุงการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยว่ามันขัดตกบกพร่องไหนผมก็คิดว่าคงไปรับนโยบายจากท่านนายกตรงนั้น
ครับ
พอไปถึงก็ปรากฏว่า นั่งรออยู่สักประมาณสักสิบเอ็ดโมงนิดๆท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพร้อมกับท่านรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็ท่านรองนายก ท่านอาจารย์วิษณุเครืองามแล้วก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มาครบนะฮะ
ครบแล้วก็บอกว่า ต้องให้มาช่วยกันทำงานนะเดี๋ยวจะต้องให้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
อืม
ผมก็นั่งนิ่งแล้วก็ได้แต่คำเดียวว่าครับ
อืม
ก็เพราะว่า
ครับ
เรามาจากโรงเรียนโรงเรียนเราอะนะ
อืม
ค่ะ
แล้วคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็พรจากสวรรค์อยู่แล้วเราก็ครับอย่างเดียวรับคำสั่ง
ครับ ไม่ได้รู้สึกหนักใจกดดันเลยแหละฮะ มาเข้ารับตำแหน่งในช่วงเวลาแบบนี้
ผมเชื่อว่า มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำให้ได้ในเมื่อทางรัฐบาลเขา ไว้ใจแล้วก็มอบหมายให้ทำเนี่ย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะทำด้วยเพราะเป็นช่วงที่เราจะถวายงานโอกาสสุดท้ายที่ถวายงานกับพ่อของเรา
ครับ
พ่อหลวงของเราเนี่ย เอ่อเราก็จะต้องดูแลคนที่มาหลั่งไหลกันมามากมายมากเหลือเกินที่จะมา กราบพระบรมศพเนี่ยเราได้ทำงานตรงนี้ผมถือว่า เป็นสิ่งที่น่ายินดีแล้วก็เต็มใจที่จะทำไม่ได้คิดว่าจะทำไม่ได้เลยคิดว่าต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ครับ
ค่ะ ทีนี้พอเข้ารับตำแหน่งได้รับการแต่งตั้งจากการแต่งตั้ง ทางประชาธิปัตย์เองว่ายังไงพูดคุยกับท่านผู้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็แม้กระทั่งตัวท่านคุณชายสุขุมพันธ์เองก็โทรมาบอกว่ามาเป็นกำลังใจให้นะผมก็บอกว่าขอบคุณครับคุณชายแต่ว่า
อืม ครับ
มันเป็นอุบัติเหตุนะครับเพราะว่า ท่านก็คงไม่ได้อยากจะไปผมก็คงไม่ได้อยากจะมาเ
ค่ะ
ครับ
พราะเราร่วมงานกันมาผมเป็นคนที่ ใครเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วผมก็ทำตามคำสั่งอย่างเดียวทางพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ผมหารือกับท่านอดีต อดีตนายกรัฐมนตรีท่านชวนหลีกภัยเนี่ยก็ท่านก็บอกว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ครับ
ท่านอภิสิทธิ์ก็หลังจากนั้นอีก สามสี่ วันท่านก็ประสานมาว่าให้ให้ทำให้ดีที่สุด
อืม
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นการเมืองก็จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
อืม
คือ
ฟังดูแบบนี้ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆนะฮะ
ไม่มีฮะไม่
งั้นมาดูเอาแบบเป็นรูปธรรมสิ่งหนึ่งที่เวลามีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่เกิดขึ้นคนกรุงเทพหวังอย่างมากคือการเปลี่ยนแปลงด้านการจราจร
ครับ
ตอนนี้หนักสุดๆเลยนะฮะเส้นพหลโยธิน
ที่สุด
อืม
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นการเมืองก็จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
อืม
คือ
ฟังดูแบบนี้ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆนะฮะ
ไม่มีฮะไม่
งั้นมาดูเอาแบบเป็นรูปธรรมสิ่งหนึ่งที่เวลามีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่เกิดขึ้นคนกรุงเทพหวังอย่างมากคือการเปลี่ยนแปลงด้านการจราจร
ครับ
ตอนนี้หนักสุดๆเลยนะฮะเส้นพหลโยธินรัชโยธินสะพานรัชโยธินท่านจะเอายังไงต่อไปดีฮะ
คือต้องต้องบอกว่าสะพานรัชโยธินเนี่ยรฟม.เป็นคนก่อสร้างซึ่งทำสัญญาไปแล้วจะเสร็จปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย รถไฟฟ้ามหานครเนี่ยซึ่ง ซึ่งเขาจะทำทางทางทางลอด
ใช่ครับ
ลอดอุโมงค์ได้ไหม
อาจจะไม่รื้อแล้วเหรอครับ
ไม่ผมผมแสดงความคิดเห็น
แสดงความคิดเห็นไป
อืม
ไม่รื้อก็ได้ไหม ก็บอกเหตุผลไปว่าถ้าไม่ถ้าก่อสร้างถูกกว่าอีกประมาณแปดร้อยล้านด้วย
อืม
คาดว่าจะได้ผลสรุปชัดเจนเนี่ย
วันนี้ฮะวันนี้ต้องรู้เพราะว่าพอที่ประชุมเนี่ยมันจะมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ ตัวแทนจากรถไฟฟ้ามหานครตัวแทนกรุงเทพมหานคร ได้ข้อสรุปแล้วก็ต้องไปกราบเรียนท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเหตุเป็นผลอย่างไร
ครับ
แต่ว่าตามหลักการเขารื้ออยู่แล้วล่ะแต่ผมบอกว่าจริงๆเขาจะรื้อตั้งวันที่ยี่สิบสองผมบอกลองทดลองปิดดูก่อนสิ
ค่ะ อืม
ครับ
ชาวบ้านจะเห็นด้วยไหมแล้วผมก็บอกว่าอย่ามาบอกนะว่ารถติดเพราะกรุงเทพมหานครผมก็จะต้องประกาศให้สาธารณชนรู้เลยว่า
อืม
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกรุงเทพ
อืม
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
ผมก็ค้านด้วยซ้ำเนี่ยเนี่ยผมก็ค้านฝากไปด้วยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรารอติดตามนะ ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับสะพานรัชโยธินนะเดี๋ยวมานำเสนอคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
จากรัชโยธินเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ พอในช่วงที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ติดยาวมาถึงแยกประชานุกูลเลย ตรงนี้แก้ยังไงนะคะ
ตั้งแต่ก่อนถึงแยกประชานุกูลเนี่ยโรงแรมไอ้โรงพยาบาลอะไรเกษมเกษมราษฎร์อ่าตรงนั้นเลยติดตั้งแต่บางครั้งติดถึงสะพานพระรามเจ็ด
เกษมราษฎร์ค่ะ
วลีน้ำขังรอการระบายเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นไหมครับ น้ำรอลงทะเล น้ำรอการระเหยยังไงไหมครับ
อืม
คงไม่มีเปลี่ยนอะไรฮะต้องต้องต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันโชคเข้าข้างผมเพราะมันหมดฤดูฝน
ใช่ครับ แต่มันก็อีกแค่สิบเดือนนะครับ
เดี๋ยวก็มาค่ะ
ใช่
เดี๋ยวก็มาใหม่แล้วนะครับ
พอเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสี่เดือนมันก็เป็นฤดูฝนนี่ขณะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มาสัมผัสกับน้ำท่วมอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง
อืม ครับ
เราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการเครื่องเครื่องสูบน้ำเนี่ยตั้งเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเคยตั้งอยู่ห้าตัวเราก็เพิ่มอีกห้าตัวเป็นสิบตัว
ครับ
แทนที่แทนที่ว่ามันจะต้องสูบออกภายในสามชั่วโมงมันก็จะเหลือชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมงเดียวอย่างเช่นกรณีเมื่อเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ยแบริ่งเอ่ย
ศาลอาญา
รัชโยธินหน้าศาลอาญา
ครับ
จุ่มเป็นท้องกระทะเนี่ย
อืม
ชั่วโมงเดียวคือฝนตกหนักๆดรระยนโทรมาบอกแล้วคืนนี้ฝนจะตกหนักนะ
ค่ะ
ครับ
ตีหนึ่งคือคือผมเชิญเข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้วย
อืม
ดรรยนอาจารย์ปราโมทไม้กัดเนี่ยเพราะเขาเป็นกูรูเรื่องน้ำเนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ต้องเชิญเข้ามาเป็นเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้ข้อแนะนำที่ดีด้วย
ครับ
คืนนั้นแบริ่งเนี่ยหกโมงเช้าเนี่ยชาวบ้านเห็นน้ำเหลือประมาณห้าเซนรัชโยธินหน้าศาลอาญาไม่มีแม้แต่หยดเดียว
อืม
อืม
คือนี่คืออันนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงนั้นนะครับ
ครับ
คือก็ขณะนี้ผมสบายใจแล้วเพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นหน้าร้อนอีก
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายังไงมันก็ต้องตกอีกเพราะเป็นฤดู
ใช่ฮะ
ผมกำลังจะแก้ปัญหาแบบยั่งยืนอย่างเช่นเเราจะมอนิเตอร์กรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเขาจะพยากรณ์ทุกสองชั่วโมงจะแจ้งเราจะให้กรุงเทพกรุงเทพมหานครโดยสำนักการระบายน้ำเนี่ยเป็นคนติดตามความเคลื่อนไหวในกลุ่มเมฆกลุ่มฝนซึ่ง
ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะแจ้งทุกสองชั่วโมงเราก็จะติดตามตรงนี้
ครับ ซึ่งข้อมูลจากกรมอุตุก็เชื่อถือได้ใช่ไหมครับ
เชื่อถือได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยความอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าความเชื่อถือได้เนี่ยมันเยอะเราก็จะต้องเตรียมพร่องน้ำว่าตรงนี้ถ้าฝนจะตกแล้ว
ครับ
เราเอาออกไปก่อนดีไหมเพื่อพร่องน้ำเอาไว้ให้มันสำหรับรองรับน้ำใหม่ที่จะมาหรือ
ครับ
เอ่อเราต้องเตรียมว่าไอ้น้ำจากอุโมงค์เนี่ยเราจะสูบลงคลองไหนแล้วจากคลองเนี่ยไม่ใช่ไปคาอยู่ที่คลอง
อืม
ต้องเอาลงเจ้าพระยาให้ได้
ค่ะ
ครับ
อันนี้นี่นี่คือสิ่งที่ผมจะทำการที่จะขุดลอกคูคลองเนี่ยมันจะมีทุกปี
ใช่ครับ
แต่ว่า ผมคิดว่าเราจะต้อง ขุดลอกให้มัน มันลึกจริงๆอ่ะให้มันลึกจริงๆ
อืม
อืม
มีเวลาอีกประมาณสักสิบเดือนนะครับ
ค่ะ
สิบเดือน
ในการเตรียมเตรียมตัวตรงนี้
ค่ะ
ครับ
มาดูทางด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวกทมบ้างกล้องวงจรปิด
อืม
ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องกล้องดัมมี่กล้องปลอมตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ขณะนี้เนี่ย ก็อยากจะ กลับเรียนไปยังผู้ชมทุกท่านพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือพี่น้องจากต่างจังหวัดมา มาทำธุรกิจหรือว่ามาประกอบสัมมาอาชีพในกรุงเทพมหานครเนี่ยผมต้องเรียนได้เลยว่าขณะนี้ไม่ห้าหมื่นกว่ากล้องเนี่ยเป็นกล้องจริงทั้งหมด
ค่ะ
เราไม่มีกล้องดัมมี่หรือกล้องปลอมแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีฮะไม่
ค่ะห้าหมื่นกว่าตัวนี้เป็น real time หมดเลยไหมคะ
เป็นบางส่วนที่เป็น real time บางส่วนก็ต้องคือมันอาจจะยังไม่ทันสมัยบ้างอาจจะยังไม่ทัน
ครับ
อืม
สมัยเรา คือผมอยากจะบอกว่าเราจะใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยก่อนเราคงจะไม่ซื้อใหม่
ค่ะ
ครับ
มันมีอยู่แล้วเนี่ยถึงแม้ มันเหมือนรถน่ะรถเก่าแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อรถใหม่หรอกมันพอขับได้ก็ขับไปกันไปก่อน
อืม แต่เรามักได้ยินหลังเกิดเหตุว่ากล้องเสียบางที่ก็กล้องหายนะฮะ
อืม
จะไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ใช้การได้ทุกตัวห้าหมื่นกว่าตัว
ครับอย่างน้อยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบกพร่องบ้างสัก
อืม
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินแน่นอนผมยืนยัน
ผมจะย้อนกลับมาที่ทางสำนักงานกรุงเทพมหานครบ้างนะครับการตรวจสอบความโปร่งใสความสุจริตครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเข้มข้นและจริงจังมากนะฮะ ท่านผู้ว่าเป็นอดีตรองผู้ว่าอยู่ทีมเดิมมาก่อน คนอาจจะสงสัยว่าความโปร่งใสตรงนี้เนี่ย มันจะมีมากน้อยขนาดไหนยังไงครับกังวลไหมครับสตงจะเข้ามาตรวจสอบด้วย
เอ่อต้องต้องบอกว่า เมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ทางผู้ว่าพิสิทธิ์ผู้ว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินประสานมาว่าจะขอส่งตัวแทนโดยมีรองผู้ว่าผู้อำนวยการผู้ตรวจราชการมาพบกรุงเทพมหานครบอก หกเจ็ด ปีเขาไม่เคยได้พบเลยบอกมาเลย ผมเชิญเข้ามาหกคน
อืม
อืม
มานั่งคุยกันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
เอาไม่ต้องคุยกันผ่านหนังสือแล้วเหรอฮะไม่ต้องชี้แจงอะไรไป
คือเชิญมานั่งคุยเรามาทำความตกลงกันก่อนว่า
เอามานั่งคุยกันตัวต่อตัว
ท่านเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยบอกเลย
ครับ
บอกไม่ต้องเกรงใจเพราะว่า
อืม
ยังไงท่านก็ต้องตรวจสอบผม
ค่ะ
ผมต้องการให้ตรวจสอบได้ ตัวผมเนี่ยบอกผมก่อนโทรมาเลย
ครับ
มาบอกว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ดีคุณไม่ต้องทำหนังสือ
อืม
ผู้ว่าสตงว่ายังไงบ้างครับมีเรื่องไหนที่ท่าน
ยกหูหาผม ตัวเขาไม่ได้มา
อ่า
ท่านท่านพิสิทธิ์ไม่ได้มาแต่ส่งผู้ใต้บังคับบัญชาเข้ามาจะมีรองผู้ว่าหรืออะไรมากันหกท่านนะผมจำได้
ครับ
ค่ะ
เขาก็โอเคผมก็เลยถามว่าไอ้ตรงนี้ทำได้ไหมตรงนี้ทำได้ไหมเขาจะบอกมาเลยเพราะอย่างนี้เราก็จะได้สบายใจนะว่าเราสิ่งที่เราจะทำไปเนี่ย มันจับต้องได้โปร่งใส
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นได้คุยกันในเบื้องต้นและกับทางสตง
สบายสบายเลยฮะตอนนี้
งั้นผมขออนุญาตจะรื้อไอ้เรื่องเก่าๆไหมฮะอุโมงค์ไฟ รถดับเพลิง
เรื่องนี้ไปอยู่ที่ปปชแล้วฮะ
ครับ
อยู่ที่ปปชแล้ว เอ่อเรื่องต่างๆเนี่ยไปอยู่ที่ส่งให้ปปชไปแล้วรอปปชจะชี้ว่าผิดถูกอย่างไร
ครับ
อยู่ที่ปปชมันมันเลยจากอำนาจของ
อืม
ของทางกรุงเทพมหานครไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รื้อตรงนี้ขึ้นมาใหม่หมดละรอปปชอย่างเดียว
กรุงเทพมหานครไปแล้วครับ คือคือรื้อไม่ได้เพราะเรื่องทั้งหมดมันสรุปทางสตงส่งไปที่มหาดไทยมหาดไทยส่งไปที่
ครับ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้ว
ค่ะแต่ท่านย้ำว่าสตงสามารถยกหูถึงท่านได้ทันที
ครับ
ทันทีเลยครับ
เรื่องความโปร่งใสท่านพร้อม
ครับ
พร้อมเลยเพราะเราจะได้สบายใจด้วยว่าเขาจะได้แนะนำว่าอันนี้
ค่ะ
เอ๊ะผู้ว่าไม่ควรทำนะ
ฮะ
อะไรอันนี้ทำได้เนี่ยเราก็สบายใจนะ
ครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชาผมก็จะสบายใจด้วยไม่ต้องเกรงว่า
ค่ะ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้ว
ค่ะแต่ท่านย้ำว่าสตงสามารถยกหูถึงท่านได้ทันที
ครับ
ทันทีเลยครับ
เรื่องความโปร่งใสท่านพร้อม
ครับ
พร้อมเลยเพราะเราจะได้สบายใจด้วยว่าเขาจะได้แนะนำว่าอันนี้
ค่ะ
เอ๊ะผู้ว่าไม่ควรทำนะ
ฮะ
อะไรอันนี้ทำได้เนี่ยเราก็สบายใจนะ
ครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชาผมก็จะสบายใจด้วยไม่ต้องเกรงว่ามันจะผิดจะถูกอะไร
ค่ะ
ครับผู้ว่าครับถ้าย้อนไปสมัยที่ท่านรับข้าราชการตำรวจเป็นข้าราชการตำรวจชื่อเสียงทางบวกเยอะมากเลยนะฮะมือปราบไผ่เขียว
ค่ะ
นะฮะอัศวินปิดจ็อบ กังวลไหมว่ามารับตำแหน่งผู้ว่าครั้งนี้ชื่อเสียงต่างๆที่สร้างสมมาเนี่ย จะมาลายหายไปนะฮะ
คิดเหมือนกันนะแต่ว่าขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะทำในสิ่งที่ถูกที่ต้อง
อืม
ผมเนี่ยไม่ต้องการให้มันเด่นขึ้นกว่านี้ละชื่อเสียงที่ผมมีอยู่ผมคิดว่าผมพอแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ อย่าไปทำให้ชื่อเสียงมันตกต่ำลงเนี่ยผมแค่เสมอตัวผมก็ถือว่าเจ้า
อืม
อืม
ถ้าต่ำลงเนี่ยผมก็เจ๊งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมหกสิบกว่าแล้วคงจะไม่ทำไอ้เรื่องอะไรที่มัน
ค่ะ
ทำมาทั้งชีวิตเนี่ยคนเขาเชื่อถือทั้งชีวิตเนี่ยเอาชื่อเสียงมาละลายน้ำซะตรงนี้เหรอผมไม่ทำ
แต่ผู้ว่ารุ่นก่อนๆไม่ค่อยเจ้าเสมอตัวเท่าไหร่นะครับ
เออผมไม่ทราบเอาแต่ว่าผมละกันคนอื่นผมไม่ทราบ
ค่ะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่คนกรุงเทพจะได้เห็นในช่วงเวลาการทำงานของท่านผู้ว่าอัศวินบ้างคะ
ต้องมีแน่นอนฮะอย่างเช่นกรณี ฝนตกน้ำท่วมเยอะเนี่ยท่านจะไม่เห็นหรอกว่า เอ่อเครื่องเสีย เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ประจำเครื่องปล่อยให้เครื่องดับอยู่กับน้ำเงี้ย
ครับ
จะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่มีตราบใดที่ผมยังอยู่แต่ผมก็ไม่ไม่ทราบว่าจะอยู่เมื่อไหร่นะจะอยู่แค่ไหนกี่วันกี่เดือนกี่ปีผมไม่ทราบ
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่นโยบายแล้วแต่การกระทำของผมด้วยนะถ้าผมทำดีก็ไม่แน่ถ้าทำไม่ดีก็พรุ่งนี้ก็อาจจะไปก็ได้
ครับ ครับเอาละครับทั้งหมดนี้เปิดใจผู้ว่ากรุงเทพมหานครกับกทมในฝันนะครับขอบพระคุณมากครับท่านผู้ว่าครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อค่ะ